ใครอยากใช้รถประหยัดน้ำมันแต่ยังไม่กล้าใช้รถไฟฟ้า คันนี้น่าสนใจครับ รถอีโคคาร์ได้แอร์มาให้ด้วยแอร์หลังอ่ะ หลังคาเพดานสะอาดมากครับโอ้โหด้านหน้า สิ่งอำนวยความสะดวกให้มาเยอะมาก ครบครบออปชั่นเยอะๆล้นๆแบบนี้ซิตี้คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับ นี่ครับ เปลี่ยนเกียร์แทบไม่รู้สึกเลย โอ้โห ใช้ได้เลยครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS e:HEV ตัวนี้ครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของครับ ยังไม่กล้าขนาดใช้รถไฟฟ้า ยังไม่อาจเอื้อม หรือว่ายังไม่ถูกใจเกี่ยวกับรถไฟฟ้าครับ กังวลเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่เขานี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ผสมกับไฟฟ้าครับคันนี้เลย ใครถูกใจนะครับทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอย แคปหน้าจอ คิว อาร์ Code บอยครับ ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail เกี่ยวกับตัวรถกันครับ ตัวนี้นะครับเป็น Honda City ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ RS e:HEV ครับ เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ครับ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวเป็นเส้น แอล อี ดี ในไฟหน้ามาเรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าครับ เป็น สอง สีครับ ด้านล่างลิ้นเป็นสีดำ black gloss แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำครับ โลโก้ Honda เป็นโลโก้แล้วก็ได้ขอบเส้นสีฟ้ามานี่เป็นตัว e:HEV ครับ นี่ RS เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยๆเลยแบบนี้ ไฟตัดหมอกได้มา เป็นแสงสีขาวเป็นไฟ แอล อี ดี เลย มาด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ City ตัวนี้ให้ขนาดแม็กมาที่ขอบ สิบหก นิ้วครับ เป็นแม็กอลลอยของเดิมโรงงานครับ เป็นแม็กสีลายแม็กเป็น two-tone ครับ เป็นสี zinc กับสีดำครับ ให้ขนาดยางมาที่ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางยังเหลือๆอีกปีครึ่ง สอง ปี วิ่งได้สบายเลยครับ นี่ชุดแต่งได้ตัวนี้เราด้วย เป็นโลโก้ของ City ครับ กระจกมองข้างในตัว RS ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นสีดำ black gloss ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมา และตัวนี้ครับ Honda Lane Watch ให้ Honda Lane Watch มาด้วย มือเปิดประตูเป็นสีเดียวตัวรถครับ ได้ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมา กันศาสตร์ได้มาทั้งหมด สี่ บานแล้ว มาดูโครงสร้างหลักภายในกันบ้าง แผงข้างประตูครับ เป็นพลาสติกครับ แต่ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังนะ มือเปิดเป็นโครเมียม ได้ลำโพงเสียงแหลมมาเนี่ยที่วางแก้วได้มาตรงนี้ครับอ่ะโครงสร้างหลักครับนี่ตะเข็บเพชรอาร์ครับ สวยกริบกันเนี่ยคัดมาให้อย่างดีแล้ว ดูเพจตัวรถครับ นี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับนี่เพจของเดิมติดรถเลย รถสวยไม่มีตำหนิเลยท่านผู้ชม ประตูบานหลังครับ ที่เท้าแขนก็เป็นหนังเหมือนเดิมนะครับ ได้เดินได้ตะเข็บแดงมามือเปิดเป็นโครเมียมได้ที่วางแก้วมา นี่ นี่ครับนะดูตั้งแต่รอยคีบนะครับ นี่ของเดิมต้องมีแบบนี้เลยนะ สวยงามมากมาดูฝาท้ายกันบ้าง มา นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยๆเลย นี่น็อตฝาท้ายเนี่ย เดิมๆนะครับดูอีกฝั่งมั้งครับ นี่น็อตฝาท้าย อ่ะดูซุ้มมั่งซุ้มยางอะไหล่ นี่ท่านผู้ชม จะให้ดูในซุ้มข้างในนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ซุ้มเดิมๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดปะยางนะ สวยๆแบบนี้เลยที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างมาดูด้านขวาของตัวรถครับ นี่ครับประตูหลังฝั่งขวาครับ สวยเดิม ประตูหน้าครับฝั่งคนขับได้ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกมานี่ แผงข้างครับนี่ก็เกี่ยวกับตัวปรับกระจก กระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับ มาดูโครงสร้างหลักกัน เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยสวย ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันปะ มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน นี่เลยมาดูน็อตก่อนเลยเพื่อนๆน็อตฝากระโปรงครับน็อตแก้มตัวในครับ น็อตแก้มตัวด้านข้างครับเนี่ย ครับดูครับสวยๆเลยเนี่ย อีกฝั่งบ้างครับ นี่ น็อตฝากระโปรงครับเดิมๆเลยครับไม่เคยแกะเลย ดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพัน ซีซีครับเป็น อี เอช อี วี ด้วยใช้ร่วมกับพลังงานไฟฟ้าถือว่าใช้ได้เลยประหยัดน้ำมันสุดๆ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรต่างจังหวัดเขาบอกว่าทำได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรทำได้แน่นอนครับใครอยากใช้รถประหยัดน้ำมันแต่ยังไม่กล้าใช้รถไฟฟ้าคันนี้น่าสนใจครับไปครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันไปดูความสวยงามของห้องโดยสารครับมาครับเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารเจ้าซิตี้คันนี้กันแล้วนะครับอย่างแรกเลยอยากได้รถครบครบออปชั่นครบครบจบเต็มสบายๆแบบนี้ต้องซิตี้คันนี้เลยมาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันคอนโซลด้านบนเป็นพลาสติกครับแต่ว่าคุณภาพของเขายังสวยงามอยู่เลยนะไม่มีรอยแดดเลียเลยมาตรงล่างนี่ครับตัดด้วยสีดำ black gloss ครับแล้วตรงนี้ชุดนี้เป็นหนังครับมาแล้วก็นี่เป็นลิ้นชักใส่ของ ครับตัวเบาะครับเบาะขอบเป็นหนังครับตรงกลางเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่ครับใช้ได้เลยลายตะเข็บแดงตัวนี้สวยงามมาก มาที่คอนโซลกลางบ้างครับที่เท้าแขนเนี่ย ได้ที่ใส่ของมา auto brake hold ครับ เบรกมือไฟฟ้า สเต็ปเกียร์มีตัว B ขึ้นทางลาดชันตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ซึ่งตัว D เนี่ยใช้ร่วมกับ paddle shift ตรงนี้ได้ด้วยครับท่านผู้ชม อ่า มาดูช่องใส่ของครับที่วางแก้วตรงนี้แล้วก็ที่วางของแล้วก็ช่องใส่ของนี้นิดหน่อยนะยูพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ได้มาสองพอร์ตแล้วก็ตัว power outlet ครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับนี่แสดงผลเป็นดิจิตอลดิจิตอล auto หน้าจอวิทยุครับนี่เป็น touch screen ก็ได้เล่นอะไรได้บ้างมีวิทยุการเสียบต่อเสียบ ยู เอส บี ครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็พวกแอปพลิเคชันเดี๋ยวต้องเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ครับแล้วก็มีกับโหมดการตั้งค่า มาถึงพวงมาลัยครับมาพวงมาลัยอย่างที่เห็นไปที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้มี paddle shift มาให้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction ครับควบคุมเกี่ยวกับระบบวิทยุทั้งหมดฝั่งขวามือเป็น Adaptive Cruise Control นะครับอันนี้เป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยนะสามารถตั้งระยะได้ด้วยตรงนี้แล้วก็ตัว lane keep ครับการเตือนออกนอกเลนแจ๋วเลยตัวนี้ได้มาครบจริงๆ City คันนี้พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับเดินได้ด้วยตะเข็บแดงครับมาดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ รถคันนี้ครับปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งไป สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลวิ่งกลางๆเลยถือว่าไม่ได้เยอะเลยแล้วไมล์น้อยด้วยเพราะว่ารถปีใหม่ก็ไมล์น้อยอยู่อยู่แล้วหน้าจอมอนิเตอร์สำหรับมองเกี่ยวกับการชาร์จแบตครับแล้วก็ตัวมั่นตัวความเร็วตรงนี้แล้วก็เป็นตัวแสดงความเร็วเป็นดิจิตอลตรงนี้ด้วยครับปุ่ม push start อยู่ด้านนี้ครับ ดูด้านบนกันบ้างครับเนี่ย ม่านบังแดดครับได้กระจกสองหน้ามา แล้วก็ไฟส่องแผนที่ได้มาสองตำแหน่งนี่ แล้วก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารครับได้กระจกสองหน้ามา หลังคาเพดานสะอาดมากครับโอ้โหด้านหน้าสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาเยอะมากครบครบ option เยอะๆล้นๆแบบนี้ซิตี้คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนไปชมผู้โดยสารตอนหลังครับไป เข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังแล้วครับพอเข้ามานั่งปุ๊บอย่างแรกเฮ้ยรถอีโก้คาร์ได้แอร์มาให้ด้วยแอร์หลังอ่ะปกติในเจอในพวกครัว compact car หรือว่า D segment นะครับพวกรถใหญ่ๆแคมรี่หรือว่าก็จะเป็นพวกรถตัวใหญ่ๆนะที่ได้แอร์หลังมาด้วยโอ้ลมเย็นเลยแล้วก็นี่ครับ power outlet ให้มาสองช่องครับไม่ต้องแย่งกันเลย ใช้ได้ครับ มาดูตัวเบาะกันบ้างเบาะเหมือนด้านหน้าเลยครับเป็นเบาะเอ่อขอบเป็นหนังครับตรงกลางนี้ก็เป็นหนังนะก็ตรงตรงที่สัมผัสตัวเราตรงนี้เป็นกำมะหยี่ครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสามตำแหน่งนี่แต่ถ้ากลางตรงนี้มาเนี่ยนั่งสองคนก็กลางมาได้ที่วางแก้วครับ ไฟห้องโดยสารได้มาตรงนี้ครับมีไฟห้องโดยสารมาให้ feeling การนั่งนี่เดินทางไกลๆเนี่ยสบายไหมท่านผู้ชมเห็น legroom ไหมปะ headroom เหลือๆเลย legroom เหลือๆเลยเนี่ยเดินทางไกลๆสบายเลยซิตี้นี่ถือว่าภายในค่อนข้างจะกว้างครับไปครับเดี๋ยวไปลองขับกันลอง test drive กันดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์การขับขี่เป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเดี๋ยวเรามาลอง test drive เจ้าซิตี้คันนี้กัน รถใหม่ๆปี สองพันยี่สิบสอง สวยๆแบบนี้เลย หนึ่งจุดศูนย์ เป็น อี เอช อี วี ระบบไฟฟ้าด้วยนะลองกดคันเร่งครับเนี่ย โอ้โหใช้ได้เลยนะกระชากเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวเวลากดคันเร่งเนี่ยนะครับเวลากดคันเร่งเนี่ยปุ๊บพอกดไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่ารถนี่มันหน่วงขึ้นมาทันทีแบบกระชากขึ้นมาทันทีเลยซึ่ง ในตอนที่เราใช้เครื่องยนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ตัวมอเตอร์นะแต่ถ้าเกิดเวลาวิ่งแบตชาร์จเต็มเวลาเป็นตัวมอเตอร์เนี่ยถ้าไม่ได้กดคันเร่งลึกเนี่ยตอนใช้พลังงานมอเตอร์ก็ถือว่าโอเคครับยกไฟเลี้ยวปุ๊บนี่ครับมี Honda Lane Watch มาให้ ลองกดขออีกทีนะครับขอช่วงจังหวะเปลี่ยนเกียร์ดู นี่ครับ นี่ครับเปลี่ยนเกียร์แทบไม่รู้สึกเลยโอ้โหใช้ได้เลยครับ ขับดีมาก feeling ดีครับทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเลย เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันครับท่านผู้ชมไปดูใต้ท้องกันว่าช่วงโช้คหรืออะไรพวกนี้เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมครับปะมาครับเรามาดูใต้ท้องของเจ้า Honda City eHEV กันครับเนี่ยดูใต้ท้องมาดูโช้คกันเลยครับเนี่ย โช้คแห้งๆเลยครับนี่ไม่มีคราบเลยนะปีกนกสวยๆเลยอีกฝั่งกันบ้างครับเนี่ย นะครับโช้คแห้งๆเลยดูแผ่นซับใต้ท้องครับ นี่ นี่บดบต้องเอาขึ้นอัดฉีดใต้ท้องอีกนะ นี่ดูหลังเครื่องครับเนี่ย เดี๋ยวบอยเคลียร์คราบพวกนี้ให้ นะดูโช้คครับ โช้คหน้าครับแห้งๆเลยรถเพิ่งเข้ามาเลยนะท่านผู้ชมนี่ดูยางเพลาขับ รถปียี่สิบสองอ่ะรถใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย นี่ดูโช้คครับ โอ้ช่วงล่างสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆได้ดูทุกอย่างรอบคันหมดแล้วได้ทดลองขับกันเรียบร้อยแล้วคันนี้ถือว่าสวยงามจริงๆครับสำหรับคันนี้ครับ Honda City ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ RS eHEV ตัวท็อปสุดของเขาเลยครับใครสนใจนี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับมาฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันบ้างครับสำหรับคันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเนี่ยจบที่ยอดผ่อนนี้เลยครับนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับเซ็นเอกสารรับรถกลับบ้านได้เลยใครสนใจถูกใจรีบแอดไลน์หาบอยเลยครับได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.